ครับก็สำบายดีในช่วงภาคบ่ายๆของมื้อ วันจันทร์ที่ยี่สิบ มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก บ่ายๆมื้อนี้ลมวีวีเลยพี่น้อง อากาศแปรปรวน แดดร้อนอยู่คันบ่ลมมันเต็มที่ สวัสดีลมพัดลวงดีลมมาจากทางพุ่นละทางฝากผู้ทาง อำเภอมันจา กรมอุตุเขาก็ว่า ชัยภูมิเมืองเลยได้ละมื้อนี้ระวังพายุฤดูร้อน ว่าซั่น อืมชัยภูมิกับ หนองเรือบ้านนาคำเฮานี่ก็มันก็ฝากภูมิแห่งมันนี่ก็แม่นเขตขอนแก่นฝากไปพุ่นก็แม่นเขตชัยภูมิคันแดนของชัยภูมิและขอนแก่นเด้นี่ ภูมิแห่งเฮานี่ บางทีมันลอยมาเนาะพี่น้องระวังเอา เป็นบดๆแดดๆอยู่นี่ครับ มันก็เป็นบดๆแดดๆเอ้ย ผมก็อยู่พี่ทาง สระน้ำใหญ่รอฝนพี่ละ <laughs> กินเขาแล้วก็นั่งทอดมีแห้งอยู่ผม บกใบดกหนายสิย่างขึ้นไปเบิ่งสร้าง เพิ่น สาบปูนกระท่อม บ้านสวนอยู่ ย่างไป อาจจะเพิ่นมีแนวอยากได้ <laughs> ให้กำลังใจไปสันตัวเนาะ ให้กำลังใจช่างไปสันตัว ปลูกต้นไม้ไปกับบ่ขึ้นน้ำฝนนะพี่น้องน้ำหดต้นนี่ก็เหี่ยว น้ำแรงมันเศร้าซื่น น้ำวิ่งเหี่ยวเหี่ยวก็สู้แดดบ่ได้ เออ เหี่ยวจะแซ่บ โอ้บักแตงโมเป็นหน่วยเลยเว้ย ว่าละบักลาไม่กินบักแตงโมด้วยกำลังเป็นหน่วยพุ่น แตงโมกำลังเป็นหน่วยเป็นลูกแล้วลมวีวีแดด เออแดดลมวีวี บักพริกกำลังเป็นหมากอะกำเวียนเหี่ยวกัน น้ำมันสอบบักไข่บ่เหี่ยว เออ เมื่อวานก็กรีดบักพร้าวโอเค วันนี้ก็สิบหามือจังได้กรีดต้นพร้าวเส้นหนึ่ง เพื่อให้ยอดมันขยายตัว มันก็ได้ค่อยพึ่งออกพึ่งออกได้กันทั้งจิต ค่อยพึ่งออกพึ่งออกเดี๋ยวนี้ให้น้ำช้างสายยางของต้นไม้ไม้ผลทั้งพุ่นอยู่ ให้เปียกๆผลละมือเยืดไปละ แต่ว่าตอนนี้ปิดไปสักวันเพราะว่าทั้งเพิ่นทั้งสร้างเพิ่นใจน้ำ กันเปิดทั้งเพิ่นกับอะไรเลย เอออ้าว นั่นสิแหละมะพร้าวขันกรีดยอดแน่สิกะ <laughs> ยอดไม่สิกรีดเลียนลงมา ต้องได้มัดขึ้นแล้วเด้ เออ ดีอย่างเสียอย่างเนาะขันกรีดแน่ขันล่วง เอาค้ำขึ้น ค่ำขึ้นค่ำขึ้น พอค่ำขึ้นก็ไปทางนั้น เพราะว่ามันหยะไปเดี๋ยวนี้หยะออกน้ำเศร้าน้ำขึ้นมันขยาย ขยายตัวเจริญเติบโตเรื่องที่หยะออก ยอดอ่อนๆที่เขากรีดมันก็บ่มีตัวยึดมันก็หัก ให้ว่าไป ทำลายเหยื่อของเขา ปกติเหยื่อเขาก็หุ้มไว้ยอดก็สิบ่เอ็นลง อืม ก็ครอบอยาก อยากซอยเหลือ อยากซอยเบ้งแหละคำคนออกลูกเนาะ มันเป็นสัตว์สาวาจึงออกลูก ซอยเบ้งนั่นแหละมาปาดเอาในผัดแบบลงสัตว์ บ่แบ่งเขาก็มัดเอามันก็มันพอตายดอก หาเชือกมัดเอาผมพยายามยางสอด สายตาหาเบิ่งว่ายอดใดที่ ที่มันอัวอัวเฮาจิตว่านี่ย่ำขึ้นมันจะขยายตัว มันจะล้มลงมาเด้ มันจะล้มลงมา <laughs> เอาใจใส่เสียพี่น้อง เดี๋ยวจังน้อยจังไปสิมันเสียยาวจากข้าวโพดเพราะนี่ข้าวโพดแน่ผักแตงโมแน่เด้ในหลุมแต่ละหลุม บ่แม่นว่ามีแต่บักพร้าวเด้ ผมจะปลูกข้าวโพดล้อมรอบไปเนี่ยมันก็ลังงอกของมันเกิดดิ เนี่ยวันนี้ก็ได้พรวนดินรอบๆเอาปุ๋ยใส่รอบๆไปตัว ให้มันคุ้มดิน ต้นพร้าวไว้ เออ คือ มันได้ปลูกข้าวโพดปลูกแตงโมอ้อมไปเด้ อืมยังสิแหละมันกำลังเกิดแล้วงอกแล้วผมปลูกมันละสองสามสี่ห้ามือ นี่มันลอยเกิดออกง่ายหรอก เออให้มันเป็นแบบที่ว่า เอออาศัยซึ่งกันและกันหดน้ำมาข้าวก็ให้ ข้าวโพดให้บักแตงได้กินน้ำคือบักน้ำเต้าผมปลูกไว้ได้กินแล้ว อืมตอนผมปลูกก็เห็นได้เบิ่งอยู่ กินมาแซ่บซาแล้ว เพิ่นกำลังเป็นหน่วยออกแซ่บซาอยู่ คือหมักน้ำเต้า ว่าท่านไปให้เจ้าของในเพิ่นกินอยู่ มื้อรุ่นก่อน เจ้าของในเพิ่นอยู่เลาะๆสนามกีฬาล่ะเดินสลาล่ะ เออ บักเขือเทศหรือว่าบักเขือเขี้ยหน่อย เขือเขี้ยกินก็เขือเทศก็เป็นหน่วย เริ่มสิได้ใส่ส้มตำแล้ว เออ เอออันนี้ก็ อันนี้ก็ มองสามารถคิดฝังหมาวันต้น ต้องมาเหยียบเรื่อยๆเพราะมัน มันขึ้นเลือดเออให้ ไม้ต้นนี้ให้มันจะกินต้นเขาจะให้มันกินปุ๋ย มันกินปุ๋ยจากซากสัตว์ขึ้นมา ที่เขาถือยาเบื่อมันน่ะ ที่เขายาเบื่อมัน วางยาเบื่อเขาจะใส่ต้นนี้มันก็สิงามเด้ คืออยู่บ้านไรนะแล้วผมเอาหมาใส่เทียบสุดต้นฝังซากหมาไป ซากสัตว์ต่างๆเว้ยเป็นหน่วยแล้วเริ่มเป็นหน่วยไปแล้วไปบุ้งเศร้าเบิดทุกต้น เกือบเกือบร้อยต้น ให้อยู่ อืม นั่นนี่สร้างเพื่อเฮ็ดอยู่ด้านพี่แหละ กำลังนั่งพิจารณาซ่อมอยู่ นั่งเอามาเลี้ยงเขาปอดอยู่ พิจารณาซ่อม มองได้มัน เป็นตาขี้ไล่เพิ่นจะเฮ็ดให้มันเป็นขี้ดี อืม ใครอยู่บรรยากาศช่วงนี้บดดีอยู่ลมวีวีขันบ่ลมตายพอดีเอาไปนี่ ไอ้ระวังเอาเขากับข้าวว่าพายุที่เขามาฤดูพายุลูกเห็บชัยภูมิเมืองเลยบ่มีขอนแก่นดอก แต่ว่าเขามันอยู่ไกลภูมิฝากภูมิไปกับชัยภูมิดอกแล้วจะมันหลุยมา เอออย่าปะอย่าประมาท หาหมองลบดีๆบังเห็บ พายุลูกเห็บล้วนหน่วยสองกับปั้นเดี๋ยวมันได้ไหมมันต้อง ขวดโฟเลยกันสลัด
ได้ใช้ไปที่ยัง
เออสุดเดี๋ยวท้ายไปยุดละมือ มาดูสิตั้งกล้องรถมาสตอนนี้ก็ตั้งเลี้ยวไหม เออ ไม่เผลอไม่ได้แล้ว เมื่อสั่งประเทศงานว่าฝีมือปานนี้พลิ้นเลียบบ่ฟังแล้วเมื่อแม่ง <laughs> บ่ไงกับบ่ปาน เออลิ้นเลียบบ่ฟัง เอาเขาเจ้าพาบาเนาะ ว่าล่ะทางในน้ำบอกว่าต้นแม่บ่ บ่ได้ว่ามันแรงมันแห้งน้ำบอกว่าก็ดอด ไปยังอยู่ ให้ว่า อีสานแรงอีสานแห้ง ก็
คนกี่กระดอกบ่เนาะ
อืม อยากกึ่งแข็งของมึงแล้ว นะค่อนกีดแท้ระวังมือนั่นแหละปลาข้าม บุญที่เม่นมาแล้วได้เฮือนนี่ ว่าแหละมะม่วง หลายแต่มะม่วงอะไร เออมันมันก็มาเสียบขึ้นซื้อเขาดอก อันซื้อเขาน้ำตลาดนั่นแซ่บย่านกันเวลามะม่วงเดี๋ยวนี้เริ่มจะบ่อึดกินแล้ว อ่าเดือนหน้าจะเริ่มได้ยัดบก ท่านน้ำเจ้าเห็นมะม่วงใหญ่ล้นอยู่ถนน เออรอหน้าพญาไพ่หัวได้กินกับเขาเจ้าล่ะม่วงใหญ่ อันด็อกเตอร์ไหมไหม <laughs> เออ
เนาะไป
พอได้อยู่ตัวนี้ไหมสนุก เออโอ้ อีแบกดำนี่กันมาให้กำลังใจดีเว้ย เอออันนี้ก็คือ หน้าต่างของห้องครัว <laughs> เดี๋ยวลงไปก็เห็นป้าข้าวอนาคตก็เมื่อจีคือพระว่าเกินสามปี นี่ก็คือห้องน้ำ <laughs> ห้องน้ำห้องครัว กว้างขวางเขาถึงก็จะขึ้นท่านติดกระจกส่องระบายอากาศส่องลง คือห้องน้ำคาดว่ามืออื่นไปละ มือเพิ่น มันก็กว้างเติบเยอะ สองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องโถงเนี่ยเสาที่มหาต้น ภายในนี่แหละเขาจะเห็นตัวนี้ โอ้ ผู้ใดเริ่มยาดมไม่พุ่นเนาะ <laughs> ติดเธอเลยสูงอ้าว บรรยากาศภาคใต้มื้อนี้มันก็เป็น บ่แดด เป็นบดบดคือบ่ได้ตก เมื่อไหร่เคียงตัดหญ้า ประจำตัวสิเรื่องว่าทำงานแล้ว เคียงตัดหญ้า ซื้อแต่ห้าร้อย สองพันห้าร้อยสิบแปด บ่แพงนี่เลยเคียงตัดหญ้าเคียง สี่สี่พันกว่าบาท ฮะ
ซื้อสิบแปดเนี่ย
อันพ่อสอนสิบแปด
โอ้ไปซื้อยี่สิบแปด
ที่พ่อสอนสิบแปดซื้อสี่พันกว่าบาท เคียงตัดหญ้า ไม่ได้ใส่น้ำมันตัว
โอ้ไปซื้อยี่สิบแปด
เย้
มือละสิบปี
เออโอ้ยมันสมัยนั้นเนาะ
ซื้อแปดพัน
ว่ามันพ่อซื้ออยู่เลยเว้ย เออเมื่อไว้หน้าทุ่งกว้างหญ้าบ่มีจักเส้นแล้ว ยังต้นหญ้าไปลุยบาทเดียวอยู่หลอกพวกพี่หลอกอ่ะ บัดนี้มันลุยทั้งมองซื้อไม้บีกห้าไร่หกไร่ว่ามันกำลังสิบ่มีจักเส้นนี่แล้วเดี๋ยวนี้คนฮอดหญ้าค่าหญ้าหลายโอเวอร์อยู่เดี๋ยวนี้ ปาดโธ่ เพียงต้นหญ้ารุ่นนี้มันมีทั้งขุดทั้งเสียทั้ง เผาพร้อม เออบ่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 ดีอย่างหนึ่งคือว่าคันเปิด วอลลุ่มไว้นี่จมบ่อย่างอันนี้จมไปเอง มีจมพร้อมไปแล้วล่ะ เออเจ้าว่าปอบว่าหาว่าผีแล้วลังมาว่านี่โอ้ยพอได้อยู่ต้นนั้นซั่น เออ แต่ว่าคันมีใครออกให้จะได้ยิ้มฟุ้ยๆดอกเออ ตินแต่มือเทละพันจังซี่บ่ พอได้อยู่ ค่าจ้าง เป็นตั้งแต่ละเคียงตันยารุ่นบ่บ่เป็นตาซื้อดอกพี่น้อง จูดีหาจอบไว้เอาเคียงที่เขาแม่นลุ ใส่บ่ดีก็ทิ่มไปเอออ้าวเอานุ่งมันไปซับนี่พี่น้อง โดนเติบเด้แต่ผมบอกน้ำทางมันนี่ก็ได้ มาเล่นน้ำทางคนมาลอยกินกาแฟนเพิ่นนี่ สวัสดีช่วงบ่ายๆนี่ครับ